เออโหคนเยอะจังเลยหูยดีดิขาวโบ๊ะเลยนั่งอยู่นั่นน่ะโอ้ยขาวโบ๊ะสัตว์อีกแล้วนี่ก็ขาวขาวโบ๊ะโอ้ยขาวโบ๊ะเลย สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับช่องของ PS5 นะครับ อันนี้ผมเลิกงานตั้งแต่ห้าโมงแล้วนะพอดีว่ามีเหตุการณ์กระทันหันเลยทำให้ได้เลิกงานเร็ว แล้วผมก็ ทำไมถึงได้มาถ่ายตรงนี้ คือผมไปถ่ายงาน TikTok Shop มาครับผมผมสั่งสินค้ามาแล้วผมก็เลยได้ไปถ่ายรีวิวงาน โพสต์ขายด้วยก็ ติดตามผมใน TikTok แล้วก็กดสั่งซื้อของใน TikTok ผมด้วยนะครับผมสินค้าของผมเป็นที่ผมโชว์ไปคือ เป็นเก้าอี้ ปิกนิกเก้าอี้สนามปิกนิกนะครับผม ราคาย่อมเยาวมากจับต้องได้แล้วก็ พกไปไหนมาไหนก็ง่ายนะครับ อาจจะใหญ่หน่อยดูเถอะนี่อย่างตรงนี้เห็นไหมนี่เห็นแวบๆไหมเออ ผมก็ห้อยมาได้นะ แล้วผมว่ามันมันโอเคอ่ะ สำหรับผมเลยคือแบบว่าเอาไว้ที่ทำงานเป็นหลักเลยแหละคือเอาไปกินข้าวไปเลยด้วยวันหยุดก็คงเอาออกมาด้วยแหละไว้ไปปิกนิกที่อื่นไปอะไรเงี้ยเมื่อกี้ผมก็ เพิ่งเอาลง TikTok ไปได้ไม่นานโอ้ เอส พัน เอส พัน อาร์ อาร์ โอ้สีไตคัลเลอร์สีงามแท้นอ คือแบบ ยังไงล่ะ เฮ้ยผมว่ามันโอเคนะสำหรับเก้าอี้ตัวนี้เก้าอี้สนามผมคือแบบ เฮ้ย เรา พับเก็บง่ายพกพาได้ไปไหนมาไหนได้อย่างเงี้ยแบบ ความเป็น biker ของเราเนาะเราก็ไม่ต้องไป นั่งพื้นนั่งอะไรอีกแล้วไม่ต้องไปยืนรอนั่งย่อๆนั่งพื้นอะไรอีกแล้วผมอ่ะก็มีเก้าอี้แล้วผมนั่งเก้าอี้เลย สบายใจด้วย ให้อันนี้ผมก็จะไปถนนคนเดิน อีกแล้วนะครับผม คลิปเก่ายังไม่ลงคลิปใหม่ลงแล้ว คลิ <laughs> ปใหม่มาอีกแล้ว คนเดินอีกแล้วคนเดินมันมีอยู่วันพุธ วันศุกร์กับวันเสาร์ เมื่อวานก็ไปเนาะก็ยังไม่ได้ทำคลิปลงมา เดี๋ยวตัดต่อลงแล้วก็มาทำมาถ่ายต่ออีกว่า จะไป ดูสาวๆได้แหละเป็นหลักๆ <laughs> ว่ามีอะไร ว่ามีอะไรเด็ด อืม แต่ก่อนหน้านั้นคือแบบว่า ติดไฟแดงอะคือแบบมีน้องน่ารักมากเลยนะ น้องหรือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันละน่ารักมากสองคนเลยแพ็คคู่เลยมาด้วยกัน คนไหนก็ได้บอกเลยอะน่ารักมากอะบอกเลยเนี่ยคนไหนก็ได้ ว้าว เดี๋ยวเราไปหาข้างหน้าแล้วกัน เพราะเราคลาดกับน้องเข้าไปแล้ว กับพี่เข้าไปแล้ว โอ้ บางทีก็อยากได้นะรถไฟฟ้า ก็อยากกับ โอ้ เมื่อกี้น่ารักมากเลยนะ ขับรถสวนไป อยากได้รถไฟฟ้าอยู่นะ เอามาขับมันจะถึงที่ทำงานตอนไหนยังไม่รู้เลย <laughs> เผื่อเวลาขับไปสักสองชั่วโมง สักชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ย โอ้ ไลน์แมน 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 จะบ่เปิดไฟเลี้ยวบ่เมื่อกี้นี่ หรือว่าค่อยบ่เห็น ค่อยขอโทษ มันเปิดค่อยขอโทษ แต่ค่อยบ่เห็นนี่หลี มันเป็นมืดๆครึมๆนะ เหมือนฝนจะตกไงไม่รู้ เฮ้ย ปึ๊บ ขอแซงไปแล้วกัน บรรยากาศถนนคนเดินเราก็เห็นกันบ่อยแล้วแหละ ผมก็จะถ่ายแค่เข้าไปแล้วก็ออกมาก็พอนะ ส่วนภายในงานจะถ่ายหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ถ้าน่ารักเยอะเราถ่าย เดี๋ยวน่ารักน้อยเราถ่ายนิดหน่อย <laughs> อยู่ที่แต่แล้วแต่สถานการณ์ อีหยัง อีหยัง โอ้ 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 สองจิตสองใจ โอ้ ส่วนมากคนน่ารักมักมีคู่แล้ว ส่วนมากคนสวย คนสวยและน่ารักมักมีครอบครัวแล้ว และเราก็จะ แห้ว โอ้เฮ้ยรถเยอะจังวะหรือว่าเรามาสายวะ จริงๆว่าจะมานั่งตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วนะ เพราะเรามีเก้าอี้อยู่แล้ว <laughs> เออโหคนเยอะจังเลยหูยดีดิขาวโบ๊ะเลยนั่งอยู่นั่นน่ะโอ้ยขาวโบ๊ะสัตว์อีกแล้ว นี่ก็ขาวขาวโบ๊ะโอ้ยขาวโบ๊ะเลย โบ๊ะจะโอ้โหน้องน่ารักน้องน่ารัก อุ้ยน่ารักเยอะ เดี๋ยวถ่ายให้ในงานนะจ๊ะ เอ้ย เรื่องนี้เราไม่เคยพลาด เฮ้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 ชุบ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 โอ้โห แลกของก็งาม ยืนอยู่รถก็โอ้ แม่เจ้า จอด เออเออ สถานการณ์แบบนี้ มองแฟนชาวบ้านแป๊บหนึ่งก่อน เออ อืม เราจะไม่ปล่อย <laughs> ขออนุญาตด้วยครับผม มองแอบมองแฟน น้องไป โอ้ นินจาสี่ร้อยติดแหลกไทยต่างหาก นี่คุณคุณจังเลยวะ โอ้ มีมีไฟเลี้ยวอยู่ข้างๆเลยนะ อยู่ที่กล่องเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาต เจ้าของรถนินจาสี่ร้อย ทรงแหลกท้ายคล้ายๆผมนะ <laughs> ผมติดแหลกท้ายเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ติดกล่องมา โอ้กาดแฮนด์มีเบรกมือ ใหม่ ชิวหน้าไฟ แต่งนะมีไฟหน้าด้วยเออ มีไฟสปอตไลท์หรือเปล่าไฟเขาเรียกอะไรเล็กๆนี่ แล้วก็กันดีดท่อ ท่ออะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอดูท่อหน่อยขอดูท่อหน่อย ปึ๊บอาคาโปอีกนะครับผมแล้วก็กันล้มสุดยอดสุดจัดนะคันนี้เน้นเที่ยวครับผม บอกเลยเน้นเที่ยวดูรถเราเด ไม่ค่อยทำอะไรเลย แล้วมีเท่านี้มีเท่านี้ <laughs> ผมมีเท่านี้ไงเนี่ยผมมีเท่านี้ไงผมก็ทำแค่นี้ <laughs> มีเท่านี้เรามีงบเท่านี้ไปตามงบ <laughs> ไอ้เดี๋ยวผมขอไปทำงานข้างในก่อนนะครับผม
บรรยากาศภายในข้างหลังเป็นโฟกซองครับก็ ร่วมมูลนิธินะเสียงเพลงก็จะไม่ใช่ลิขสิทธิ์ผมนะครับตรงโน้นก็โฟกซองเหมือนกันนะครับ คนน่ารักไปไหนหมดเนาะอ๋อน่ารักหนึ่งคน โอ้น้องเขารับบริจาคโอ้น่ารักน่ารักเยอะเลยครับผมนี่บรรยากาศภายในงานเล็กๆน้อยๆนะครับผมขอถ่ายแค่นี้แล้วกันนะเพราะว่า มันมืดๆมาแล้วอันตรายอันตรายเดี๋ยวผมขอไปก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็ ผมต้องรีบกลับแล้วนะครับเนื่องจากว่าฝนเริ่มรินแล้วแล้วผมไม่มีอุปกรณ์ป้องกันฝนเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ มีแค่เสื้อผ้าเท่านั้นเองแล้วกล้องผมก็ไม่ได้มีเคสกันน้ำเคสกันน้ำอยู่บ้านนะครับ ผมต้องรีบไปแล้วอันนี้คือเก้าอี้ที่ผม TikTok Shop นะครับผมอย่าลืมกดไปติดตามผมแล้วก็กดสั่งซื้อนะครับผมติดตามผมกดสั่งซื้อไปเลยนะครับผมไปแล้วไปแล้วฝนรินแล้วฝนรินแล้วนี่เริ่มมาเต็มแล้วจะกลับทันไหมเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จะเจอสาวๆระหว่างทางหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูรอดูเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวไป ปิดคลิปข้างนอกไป กดติดตามผมเยอะๆนะครับผม ปึ๊บ อ๋อ ต้องรีบกลับแล้วฝนมังลิงแล้วอ่ะว้าย อย่าชวนลวดมานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฝนเริ่มมาเราก็ต้องกลับ ไม่มีอะไรเลย <laughs> กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยครับผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ว่าฝนเริ่มตกแล้วผมต้องรีบไปแล้วครับผมไปแล้วผมบ๊ายบาย